หาเลาะยิงปลาครับมื้อนี้ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ หากับข้าว หาเบิ่งนำบ่อนี่แหละครับพี่น้อง ยืนทางนี้แหละ ปลา บ่ได้เอาแว่นมาครับมื้อนี้ครับ อันนี้ปลาลอยอยู่ครับพี่น้อง ห้วย บ่มีแว่นก็เห็นอยู่พี่น้อง แต่มันตัวน้อย เดี๋ยวเลาะๆ เบิ่งนะครับ หาเห็นตัวใหญ่ครับ ไปได้บ่ทาง ไปครับพี่น้อง ลุยลุย อุ้ย กบ กบ โอ้ โอ้ ไปทางพุ้นแล้วครับ พี่น้องเบิ่ง ขี้ช้างนะครับนี่ ขี้ช้าง แสดงว่าช้างมาล้มกอไผ่นี่ล่ะ โอ้ นี่ก็ขี้ช้างพี่น้อง โอ้ แนมยากแล้วเด้อบัดนี้ ต้องแนมกลางๆ สระพู้นแหล้วครับ พู้นอยู่กลางสระมันเว้ย อยู่กลางสระ ปลานิล ปลานิลซ้ำว่าหั่นล่ะ ลองเบิ่ง มันสิถึงบ่ อยู่กลางพู้นเว้ย อุ้ย ถืกบ่วะ ถืกบ่ ถืกบ่ โอ้ย มิดซีรี อยู่ไกลโพด มา ลองไหม อุ้ย บ่หนี บ่หนี นั่น นั่น อยู่หม่องเก่าอยู่นั่น โอ้ย เป็นจั่งใดมื้อนี้ สองนัดแล้ววะ บ่ถืก แปลกแท้วะ โอ้ย เอา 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 หมอนั่นก็เอาแล้วนะ อยู่ปะ เฮ้ย อยู่ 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 ปลาตะเพียนไป เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งทางพุ้นพี่น้อง อุ้ย พุ้นอยู่ ขึ้นอยู่กลางบ่อว่ะ พุ้นกลางบ่อเลยพุ้นน่ะ แต่ว่ามันไกลโพด ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้โห เบิ่ง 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 โอ้ย ตะเพียนใหญ่อยู่ มาแล้ว มาแล้ว
อุ้ย สิหลุดแล้ว โดนปากไว้แล้ว
เอา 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 อุ้ย แม่บักใหญ่เลย โอ้โห แม่ไข่อยู่นี่ โอ้โห โอ้ ยิงแบบบ่ให้ปลาซ้ำเลย ยิงปากนะครับนี่เนาะ ยิงเอาปากมันเลย แม่บักใหญ่กูนะ โอ้ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก แหม ยิงบ่ให้ปลาซ้ำเลย ยิงเอาปากมัน ไปครับเฮา จอบต่อ ไปหาเบิ่งต่อ เดี๋ยวย่างไปทางพุ้น เดี๋ยวย่างอ้อมไปทางพุ้น
มันจะขึ้นอยู่ช่วงนี้
บ่ ถ้าเฮาย่างไปทางนี้มันย้อนแสง มันแนมบ่เห็นว่ะ
มันมัด มันมัดอยู่ช่วงนี้
นี่ละ กำลังลอย ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ อยู่บ่ หันหน้ามาใส่ บ่ถืกซ้ำ โอ้ เดี๋ยวไปนั่งจอบเบิ่งเทิงพุ่นครับ นั่งจอบเบิ่ง
ปลาตะเพียนหลาย มันอยู่กลาง เบิ่งเวลาสังเกตเบิ่ง ผมเบิ่งหลายรอบแล้วสระนี่
มันเหลียวเบิ่ง เหลียวบ่คัก อันนี้มันขาดแว่นตาบ่ได้เลย แว่นตาผัดลืม โอ้ย หกหลาย